จับเงินล้านแรกในชีวิต ห้า วันเกิด ดวงแสนเฮง รับโชคชุดใหญ่ สงกรานต์นี้ถูกตรงๆ รวยหนักหลักแสน
อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงชะตาโดดเด่นเห็นมาแต่ไกล แถมเด่นในเรื่องของการเดินทางไกล หากเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ขอให้ซื้อเลขห้องหรือเลขทะเบียนรถเอาไว้สักใบ อาจจะถูกโฉลกกับท่าน กลับกลายเป็นเศรษฐีใหม่ โดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัวก็เป็นได้ นอกเหนือจากนี้ ธุรกิจการค้าการขายก็ดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีสิทธิ์รวยขึ้น ชีวิตของคุณจะเฮงรับปีใหม่ไทย อันดับสองสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ ดวงดีมีคนอุปถัมภ์ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือทำให้คุณประสบความสำเร็จโดยง่าย เหนื่อยหน่อย เพราะยิ่งขยันยิ่งรวย ความสำเร็จจะคุ้มค่ากับความเหนื่อยอย่างแน่นอน การงานดี ชีวิตดี ความเป็นอยู่โดยรวมของคุณจะถือว่าดีกว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างมาก แถมมีโอกาสเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายอีกด้วย อันดับสามสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ หลังจากนี้ดวงมีเกณฑ์รับทรัพย์ และมีเกณฑ์ที่การงานจะประสบความสำเร็จขึ้น จะมีงานเข้ามามากในช่วงนี้ ทำให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ เงินทองจะไหลมาเทมาเพิ่มมากขึ้น แถมช่วงนี้มีโอกาสรับทรัพย์สินชิ้นใหญ่ เช่น บ้าน รถ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์เป็นต้น เรียกได้ว่าเป็นเกณฑ์ปีทองของคุณเลยก็ว่าได้ อันดับสี่สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เหนื่อยแต่ดี คนวันนี้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดี เพราะปีหน้าฟ้าใหม่จะมีงานเข้ามาทำให้คุณได้รับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเหนื่อยกว่าปีที่ผ่านมา แต่คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด คุณจะสามารถได้รับชื่อเสียงเงินทอง เกียรติยศ ซึ่งบอกเลยว่ายิ้มหน้าบานเลยทีเดียว รายได้จะเพิ่มมากขึ้น รายจ่ายจะลดน้อยลง ชีวิตแฮปปี้ขึ้นสุดๆ สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์จะเหนื่อยกว่าปีที่ผ่านมา เพราะว่างานหนักและมีภาระเข้ามามาก มีงานหลากหลายอย่างเข้ามาซ้อนๆกัน คุณจึงรู้สึกว่าทำงานทีเดียวหลายๆงาน แถมมีปัญหาทำให้คุณต้องแก้ไข แต่สุดท้ายจะผ่านมันไปได้ด้วยดี และประสบความสำเร็จในที่สุด มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลอีกต่างหาก ถือว่าเป็นปีที่ดีมากสำหรับคุณ ส่งผลทำให้เงินทองไหลมาเทมาเพิ่มมากขึ้น มีรายได้มากขึ้น มีเงินเก็บเยอะขึ้น หลังจากนี้ดวงจะดีขึ้นแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ